เดี๋ยวพี่จะพามาทำตัวรองแขนจีบนะคะ วิธีการก็ไม่ยากนะคะ ก็คือพับผ้าแบบที่พี่พับให้ดูนะคะ พับ1แล้วก็พับ2แบบนี้นะคะ โดยวิธีการเย็บก็คือเราจะเย็บเอามุมเฉลียงนะคะ แบบนี้ค่ะ โค้งๆแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาเจียนออกนะคะ เจียนให้โค้งตามรูปเลยนะคะ แล้วเราก็จะนำไปโพ้งริมค่ะ โพ้งริมด้านที่เราเจียนออกนี่นะคะ โพ้งเสร็จแล้วเราก็จะมาเย็บใส่โดยวิธีการก็คือเอาด้านตรงค่ะ เย็บใส่กับหัวแขนแบบนี้ โดยหันด้านที่เราโพ้งออกนะคะ แบบนี้เลยค่ะ และเวลาเรากลับออกไปนะคะ ตัวนี้ก็จะไปลองจีบหัวแขนพอดีนะคะ ลองจีบแขนพอดีค่ะ แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆลองทำดูนะคะ นี่ค่ะ จีบเราจะได้ตั้งแบบนี้นะคะเพื่อนๆ